อันน่ะเปหันกองมาดูฮันก็แม่นทั้งโอ้ยอะไมาใส่ไฟอันนี้นะปุ๊บเัวได้โอ้ยมันเขาเขามาหาแม่พี่ลลกโอ้ยอยังอะงูคอยแดงจงมันเป็นจะซังจะดีมันหน่อยนะมันหมักงูอันนี้นะไอไลทสนิกแอม่อนไอไลทสนิกค่ะกลกจิงแม่งจะเต่าลา อันนี้คนกรุงเทพอันนี้คนมบนานนอเอ s ดูเบิ่งเบิ่งในกล่องในะูหแล้วอ่ะหนาคนละซีเลยดำกับขาวตุ้ยถ้าร้อนชิบนประโยดของค้างวันนี้นะตุ้ยจั๊กตอไปได้แล้วตุ้ยค้นตั้งไรก็ไปละเขาจ่อยลงก็เฮ็ดเหี่งคนมาตุ้ยขคืนไปยังไปดำหน้าเลยไม่ต้องเอาไปแล้วมันจะว่าอ้ยอยากมาบอเรื่อยสบายดีพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็บลกกะคือเก่าเนาะ แต่บอกเลยเลยว่ามือนีบบุคือมือก่อนเ้ยพี่นอ้องและยังบางกล่องคนน,นมือนีบบุคือมือก่อนเ้ยพี่น้องที่ลบกาบไว้ตอนนี้คือสารลัดนะคะว่าอันย่อมีลีพี่น้องเบิ่งนแให้เบิ่งมือพองนี่เห็นบอกมันพงจะมันเป็นยังเฮาโลกาไปโดนๆแล้วมันพงนี่นเอ็นบอกไข่เองลึ่นยอ่แล้วบาที่นี่เนี่ยที่ดำหน้าเนี่กระดำบ่ไดรนี่ไข่คือกันมันเป็นพงๆแบบไขๆขึ้นเลือดสัมนี่ดิ มันลกอยากแห้งเถอาเบิงได้สิดึงไงเบิง์ดดึงบาดาจนไงหลังแล้โหเรที่นี่นะมือน่ะมันพองแล้วมันลกบาดาบแบบนี้นะมือนี้ก็เลยยอม บอกเขาว่าเขาว่ามืออื่นเขาจิม่าอีกหลกักเลยว่ามือหลับประจางหลับจคอผักลกกาแบบลกไปตาภาษาที่ว่าห้าบปรดิจางนี่ควมมันเมื่อยแห้งนี่พี่น้องตื่นตื่นแล้วก็คือแบบหลับนอนสิบโมงสิบโมงแรงตื่นหกโมงเช้าเลยบมมีความรู้สึกโตเลยตอนกลางคืนหมดเขาห้องน้ำหมดยังเลยตื่นแบบเพื่อเดียวเลยปัดแบบห่างกายเขาสาหัสพ,พอสมควรเนะพี่น้องมือนอีกก็เลยบอกว่ามืออื่นไปต้องมาด้วคอยหไดยางคอยเมืออม่อยห้ยโลคก,กาเพราะท่าน มื่อกับพวกโกรคเบาไว้ดีนหมบไว้คือโอันนี้จังมันเป็นเนียอย่างพี่น้องคอมเมนต์มาดูมันมันเป็นแบบคล้ายคือกับมันถือไฟหลวกเลยนี่เห็นบอกอันนี้ลับโหูเนาะเห็นหน้านะ่ะมันท้ามาเมื่อยบอกพี่น้องเมื่อยแต่ว่ามันเมื่อยเมื่อยแบบบอดนแต่ว่ามันเมื่อยแห้งดีไร <laughs> แต่ว่าเขาเหตุงานนี่แบบเกิดเหตุไปเลยเป็นปีสองปีสามปีก็ว่าไปเนาะแต่ว่าน,นี่แบบเร่งเธอเดียวเลยมันก็เลยเมื่อยเจ็บแอวก็เจ็บแาบนี fino, <S 2> <s 2> şey ้หนึ two, three, four, ่งสองสามสี MM ่ห้าหกเจ็ดทางสลัดเจ็ดคนเลพี่น้องเวลาเสพงก้าลกง่ายอยู่บ่ข้าวหวาสแฉลียมเซียเอาอยู่ได้แต่เบิ่งเดือดสิดิงไงเบิ่งน่ะ ขายหนากันเวิร์ฮะตนมันเจ็บพี่น้องแม่กินแก้วกับเ็นน้องไผ่สลัดเนี่ยบอกกอล้าว่ามือระบาดจ่างดำหน้าน่ะมัดละเฮ้ยจ่างดำหน้านะวัละนนะละสองร้อยเศร้าพ่อแม่พี่น้องสองร้อยเศร้าบาทเ <c oughs> ขาบริจาคฮะ เป็นยังคือมาจากเขาขีลายขีเขียวเป็นยังมืออื่นคือยังอยากมาอยู่หน้าเขานะใจฮะตี๊ใจเหลืองใดใจกระุกยาปาดีเพิ่นตี๊ใจหวัวสลัดเหลืยงดีมืออื่นจ้างเขามานั่งมึงไปยังทำไมยุ่งกินมึงเมื่อกี้เขามาลกแบบเดียวกองกองเป็นน้ำเข้าเองเมื่อกั่นแซ่บเจ้เบื่อไม่แต่เด็พุ่งอื่นหรอครับชมมือให้เด้อชมมือขาดแท่าเทนาเหร นี่พี่น้องอันนี้กระพงเหมือนกันนี่คือกันเลยเนาะอันนี้นะแต่พวงอยอะโอ้ยใช่ที่กำแสดงว่ายังหมดหึงจ้กวันเป็นยังไข่ลื่มพี่น้องเสี่ยบอกว่าคนงามมือนี้นะเจ็ดคนแม่นบอกว่าเจ็ดคนคนงามนะเจ็ดคนเนาะผู้ดำกระตังหาผู้โรคกระตังหาถ้าแม่บอกมันมีหนามอะการมันจะลกง่ายกว่านี้แต่วันนั้มันไม่มีหนามแต่ที่สําคัญคือเข่านะมันเป็นเข่าที่ว่าแทบ กินนะแสบเขาหอมแต่ว่าเวลาเห้าลกกานี่มันลกง่ากลัดยอมอย่างเดียว,วนะพี่น้องเบื้งแนสภาพหนาต <c oughs> าถูหายจอยลง,งประมาณสามกิโลจ่อยลงแน่นอนเลยเดี๋ยววาพี่น้องเบื้องชแป่แอ์พอร์ตเนบโฮไม่จะขคยเบื้องไก่พี่น้องอย่าพี่น้องตื่น <c oughs> ว่าแมวนก้นบนนอนแปดมือ <c oughs> มันหนามันโซมแห้งหนาสลัดยังส้ม เาต้องตามหาความงามดอกพี่น้องเครื่องสําอางบ่มีมีแต่ความขยันตอนนี้คือความดูมันเนะาะจังสี่แหละชีวิตผู้าสาวบานนอกบานหน้าเขาพี่น้องย่ำผายย่ำหน้าเดี๋ยวบอกตปเลยว่วาเรื่องสําอางบ่ติดหนามีแต่เพ็ดเวียกอย่างเดียวเนี่ยนะพี่น้องม่วนได้ลกหลายคนนะเขาจะว่าราดว่าบ,บ่จ้างเมื่ออื่นแต่ว่าเขาจะว่าอยากมาถ้าอยากมาละก็สิจ้างเพราะว่าาว่าสีซอยลูกกาํากะบบเป็นยังเนาะเห็นพี่น้องผ่นบอกว่าเศร้าหลัดอนา ยูไทยนะเขาจะหวานเนาะหลักก็อยากหวานพี่น้องเพราะว่าต้นทุนมันสูงทั้งค่าจ้างรายวานันแล้วก็ค่ากินค่ายอยู่ค่าพูยค่าพูยเสียบอว่าแพงกว่าแพงกว่าอยู่พังไทยอีกเพราะว่าพูยมาแต่ไทยเนาะต้นทุนมันสูงแต่ว่าการที่หวานหลัดบบหูอันาข้อมูลบันไดเกี่ยวกับการหวานเขาเนาะอีแม่กับอีพอเคยหวานตอนนัน้น่ะเจ้าแปะบอกว่ามันงามทาอิดนะหวานไปแล้วมันงามบันแหล่เลยเอาเครื่องตัดนามาตัดปลายเขาอันนี้พี่น้อง ตัดปลายมันแหละแบบมันกระสันลงเนาะบัตที่มันขึ้นใหม่บัตนี่นะหมากวันโบเต็มนะมันเป็นแบบจะขึ้นหมากเขากะเนี่ยบอกว่าเขาปีเนี่ยนะบขอกินแบบลุกแห้งอะไรไพก็เป็นนะะบัตนี่นะชาวบ้านเขาก็เลยแบบตกใจกับการหวานเขาก็คือแบบว่าเขายาตเลยนะเขาวันบข้อกินมันโบงามแล้วบัตที่นี่เอื่อยที่เรามาลุกนี่เราบอกว่า หน้าเราเนะี่ยแบบมีพี่น้องพังไทยเ็นมาสื่องวแล้วเป็นแะนํนให้หวานมีเทคนิคการหวานเนาะรัดกระเสือบอกพี่น้องที่รัดเบิร์งเบิรงรัดดีตอนนี้ก็คือพี่น้องพังไทยลายดิอยาก็มืเทคนิคการหวานเขาหลีพี่น้องเพราะว่าจังสีได้เบาแห้งขื้นลายเนาะเพราะว่าตอนนี้เห็นบอกแล้วเาเนี่คือว่ามีเวลาหอจับกล่องมังกระจับกล่องตอนค่านี่นะพี่น้องมันเห็ดเวียกในโอ้ยยังบอกว่ากลหนากลมตาเหนียวยัง บนเขาห้องหนาวเลยยังมูมีเวลาไปอวดน้องพี่น้องยันบพรท่าน,นาคการเฝ่าวิกฤนจักลัดจากหูวิธีหวานเนาะหวานแบบใดพี่น้องมันจังเขาจังโอเคเนาะแบบนี้นะนั่นแหละพี่น้องผู้ใด,ดหูกับค,คอมเมนต์บอกเนาะสลัดตสลัอจากหูพี่น้องอยากเปลี่ยนเทคนิคใหม่หว่านเขาเอาต้นทุนมันสูงบอนอื่นเขาจ้าจังมันละสามรอยก็มีสามรอยหาิบสี่รอยไปเลยเนาะพี่น้องมันแพงขึ้นน้ำมือเข้าบั บนิแมนคนที่ว่าสิมีเงินอีรอปันน้นเนาะสิได้ทางคาแห้งสัมคาแห้งสํากับเ็ดเแหวกอยู่ฝั่งไทยเลยเนาะครับเงินผัดมันเฟอร์เงินจูมืน่นคาคลองสิบกระซูงขึ้นมีแต่แนวนักหนาสาหัสขึน้นกระซิบประมาณนี้แหละพี่น้องะะไปโลกาต่ออีกอมลูกกุยมลูกกุยเพียงเศร้าไปตอนนี้นะผบมี่ยังสบายไปกัวมาอีกแล้ว <laughs> เอาการเจากมากังเลยครับไปนอนจนมุนเบิดแป<ฟ>รอาไม่แสงไม่ใหญ่มาดูมาพี่น้องเลยลขึ้นลกกาเลยมาเอาปาลาลำพ้อนพี่น้องจ่างดำหน้าบ้านจนเจ้าน่ะขึ้นจากโมงพี่น้องขึ้นจากโมงแบบว่าเขางานข้าแปนว่าข่างานมาแปด,ด,ดโมงเสาร์ด้วยเจ็ดโมงครึ่งแปดโมงนี่แหละบให้เกินกันแต่ว่าตอนเที่ยงนี่นะสิขึ้นประมาณ วันตอนเที่ยงเนาะตอน11โมงนี่จะขึ้นอันนาไปหันกล้องมาดูหันกล้องไปเห็นป้ะโอ้ไรมาใส่ไฟอันนี้น่ะปุ๊บตัวได้โอ้ยมังาเขามาหาแม่พี่ลกูกโอ้ยอีหยังอะนะงูคอยแดงจัะมันเป็นจะซังจะดีมันมหน่อยนะมันหมักงูอันนี้นะอะไรอมอ,อนอะไรส n a k e คะ ลูกก็ขาวแม่น้ำมุนเพื่อลูกบังดูโอ้อามอนนะลูกจอกงจอกงอามอนไล่มันนี้นะลูกงูนี่นะบ่มีพิษแต่ว่ามันเป็น ยู่ก็เห็นอ่ะงูยู่ะเก็เห็นเหมืนมักเปเแหลมาหาแม่ลกเลยคามันบอกเห็นแห้วคะมันกตายล้ว,นนลวเออน่สีแดงปลนะถามพี่น้องว่าจ่างดำหน้านะ่ะอนาเข่างานแปดโมงเดือดเจ็ดโมงขึง้นแต่ว่าขึ้นเจ็ดโมง,งรึ้นบอกพี่น้องมาพี่น้องมา แต่ว่านี่แบบว่ามันเป็นอันเคยอ่นเนี่ยเขาจะว่าเหมือนเขาตะึ้นเนาะเจ็ดโมงเขาต่างไว้ยเจ็ดมงเคืองแต่เขาจะเนเจ้สิบเอ็ดโมงเลยเจ็ดโมงตรงแต่ว่าล้งนะ่ายสองโมงเจ็ดโมงออกจากภเขาวัยสองโมงก็ลงแต่ก็หาโมงก็คืนเนาหาโมงเคหลักกู้วอ่ะลักอันคิดราคาแพงหรือถือยังไงนะพี่น้องตันละสองงูมันผ่าแล้วี่้งงูหมดเอันนี้มาใส่ชีวิตปลาปุ๊บพี่น้องน้ำจนแห้งไว้บางนีขบวนขานมาแล้ว มันแหงไว้ไว้น้บริหอดอันอันนี้น่ยบริหอดยังะเสาเดยแหงแต่ก้างขึ้นมันบมาหรือบงูมาสมันกินบัลล่าไกินบัลล่บริอมีย่างรโบมนกินบลล เจอพนลุดบุเลยแม่ประเต่าแม่กระเต่ามันเป็นยังว่เวลาเธอเกือบอีแตะลงขี้ต้มมันบรมักขี้ต้มเกือบอีแตะมันบะมักขี้ต้มแม่กระเต่าคือลายแต่บ่เด็กประมาณสิบโตแล้วเด่นขำกระซังมันเนาะแต่เก่าใะเมื่อขำคนนี้แล้วก็เมื่อยคนนี้พี่น้องอัเมื่อนี้แล่วบ่เมื่อยเมื่อยอยืดสเปิเมื่อยเมื่อยชุดเมื่อนี้เออ าเอาลกน้ำกาตอนอันเทียงนะกับตอนตอนบ่ายเขาลงเขาลง,นะงแต่ตอนบ่ายฝ่าเอาลุกจนชิตใต้ไปแหล้ะเดี๋ยวผักตอน,ขาานขเขามาลุกน้ำใครเดี๋ยวเขามาลกน้ำเนาะคลิปกบบระโบได้มีเวลาถ่ายเลยพี่น้องึ้นฮอดพี่น้องอยู่เพราะว่าปกติลงคลิปอยู่คุ้มือบัรน,นีก็โอ้ยเมื่ออื่นแลวกับมื่อเฮือกผักขอนเราคันโมมีฝนตกมาไรขันมตกมากับบด้ผัก มีเมนเราอยากผักสีเผาปนผิวปนจะเผาโตกเลือผักปนซะก่อนเนาะไม่จ่างก้นหมดเลยคือดำเองเลยเหม่ยเนาะออืเข้าวันกดดำเจ้าของในเขาฝ่าเอาปพาเขาเห็ดขั้นเขาวันขั้นเขาบุปพาเขาเห็ดเขาเจาะกับบวอันนั้นเด้เขาต้องไในพาเขาเห็ดคือเขาจ่างไว้ในกรุงเทพเนี่ยเขาจ่างเขาเห็ดงานเลยจ่างตายโตเลยอันนี้ขั้นบุปพาขึ้นข้าวลงเข้าจ่างคะตามเข้าเด้อข้อหนึ่งนะลายเลยคือเพล่อก ขี่รถนล้บ้นไปล้างก่อนบ้าะเราบ้านเราจริงแมงจับเสาร์ลาลายเลยอะเงเขาวมะขอกกบที่เขาเทพมากินขาว้พี่น้องขาวแล้วฮัลโหลสาดีปนขาวเเาขาาวใช้บั่งด้วยค่ะป๋วจิ้คือขาวแทะเรว่าเปิดไพ่เอามาจัก เด่เจ้าพ่อก็แต่ยากไปเหตุงานอยู่ไทยนะเบึงชิห้าด้วยต่าพ่อตอนหอเขาเนนอหมูเนาะเขาไปเห็นเหตุงานเขียวสบาพขนบันหรอกไนี่อัไรี้นในเมืองแต่ว่าไหนนะเฮ้สบายดีบ่ลอยสบายดีบ่จะขึ้นบุสาวนี่เนาะนนี้นาะหนาเปลี่ยนแล้วไป่น้องเฮ้องขาวกใช้ขาด้วยค่ะ อันไหนคนกุงเทบอันนีนคนบ้านนอะวีเอสดูเบิ่งเบิ่งในกล่องใอู้แล้ววนาคนละซีเลยดำกับกาเข้วตุ้ยน่ร้อยชิบนประโยชขอค้างวันนี้นะแจ็คปอไมได้ละตุ้ยนตั้งไรเขาไปล้วเขาจ่อยลงกเห็ดทียาคนมาตุ้ยคนไปดำหน้าแล้วคนไปยังาดำหน้าเลตอเตาไปเราไม่จะเอาไอ้ยังอยากมาบ่เรื่องอะไบอยากไปซื้อ กูอยากมาแล้วมงานเดือนก็ได้ชูชีมันไป่นเลยเอาไปเนี่ยงานดูอะไรเ่อ่าดเงินเบื่งานดูเหรมันจะบดแดเงินบอกมันกปเฉอยู่เยกินมันอลไรบดแดนงานใหม่หายากบปะเออได้ก๊าล่าก้าไ่แ่อยากแค่ันก๋วยเสี๋ยวไเห็นกินก้ามก็อยาก พอหมอสั่งไปมีแกงเอ้บมสั่งไมีแกงบ่ะนาใ่เพิ่งกินขกอยงกินอสแดงอ่ะกระปูน้ำนางใบเหมยกินข้าวกระปูเขากินลาบฉีดหรือไกินบไกินฉีดกินฉีดเมืยอยกินกระปูกระปูยังจะหน่อยแซ่ปูน่าไม่้เบิ่งเล็บม่ได้พี่น้อง ดำหมดทุกอย่างบ่เหี้ยจะดูรายเด็กตะกคนนะนะหล่อนดำหมดทุกอย่างข้าท้าชีไปพัดไปถูของบ่มีเวลาเนาะเมื่ออื่นเปียกอะมืออื่นไปทาอะไรอไรมื่อนไปทานอะไรอไรินะทาอะไรไรเมื่ออื่นเปิเิดำนเิดน้ำเลยคนเล็กมาจับคนจะตกมางตกมลงก็ดีอยู่ซาสุซาสุตกตะตกเลยวสิพักืิเก่าอยังนี้คอยนตก พี่น้่อมั่นโต๊ะกันแล้วเลยคำจ้างน่ะประมาณสามหมื่นกันแล้วแต่ว่าคันดําเองกับประมาณสี่หามื่นบอกก็เลืออาทิตย์หนึง<อ>ห่งประมาณอาทิตย์หนึ่งเอ,อาบบบอว่า,าบหบดได้แล้วจั๊วาซาถือวาหาแหล่ายในเดือนนีนะ้เนาะว่าจึงเดือนแล้วมีมีอันนาเขาเอ่ยหนึ่งเกาะภารกิจฮะก่อโมเอีภารกิจเขาเอ่ยนหนึงกาะแบบว่าเ่านจิไปนะมีแนวจิไปเขาเอ่ยอะไรอมีแผนบ่เออมีแผนแผนเ่านจิไปป้า บ่เลวบ่ด้วยว่ะคือหนอดเอือยนะบ่เลวไปวังเวียงเลยมันเลยดอกเงินนะจะชี้ยดงานถ่าเตยกมาหาเอือยขึ้นเบิ่งกันแล้วว่าเอือยใจดีจังเลยนะโอเคเป็นหน่องเนาะผูมาดำหน้าซอยกับบอยากเมื่อบอยากยุดดำดำอีกนะบ่เอื่นเหรอตอนแรกบอยากมันโอเคหน่อมเดี๋ยวหลับสิบห้าเสือมาามามากินกับนี่ก็ฝากไว้สำเนียงกนเนาะขอบคุณขอบใจทุกคนเนาะแล้วก็มาคลิปหนาพี่น้องคลิปนี้เป็นคลิปสันๆเนาะ ไปเบิง่งคลิปดำนาไปเบิบ่งสองบอกกอลเลยพี่น้องบอกเรื่อยเบิ่งสองบอกกอลนะจ็บแอวพี่น้องแอลบอกจะเจี๊ยบบริษัทตอนดำนาอ้าวถ่ายแต่ตอนอย่างในคันแท้ตอนลงดำนาไม,ม่มีผู้ถ่ายให้ เอาเคมบเฮนไม่ล่าไม่ได้คลิปต้อนดำหน้าในเดือนนี้นะโบเฮนพี่น้องเลยคนคอมเมนต์อยากเห็นคลิปสลาดด้านหน้าโบเฮนจริงจังในปีนี้เนาะจริงจังเฮนก็เห็นโบจังเมื่อยเนาะก็จริงจังเราก็ลกกะจริงจังก็ไแล่นน้ำเขาเขาโบแล่นก็ได้จ้างเนาะเราผักเขาก็ผักน้ำขึ้นมากับันจีได้ผักกอนจนกิ่วแล่นไปซื้อน้ำกินอยู่บักนสองเห็ดน้ำกินแล้วกินเขาแล้วลงต่ออีกไม่เละจนแบบหนาแล่นะดำจนจ่อยเป็นพี่น้อง ใจสำคัญจะคือน้นนองน่อยจกมา<อ>แล้วเด๋ยวนีว้นะพี่หอดบ้านแล้วบนบ้านแม่หมอบอกว่าเดือนหนึ่งในอดเดือนที่สองในจังสูบบายทุกคนแม่หมอ